แม้จะไม่มีใครมาเปิดมัน แต่เรื่องราวของความรักของแม่ก็ยังคงอยู่ในนั้นตลอดไป เรื่องราวของแม่ชื่ออารยา เธอมีลูกชายเพียงคนเดียว ชื่อคาเอล คาเอลเติบโตขึ้น และต้องเดินทางไปไกลเพื่อตามหาความฝันของเขา เขาให้สัญญาว่าจะกลับมา แต่ก็ไม่เคยกลับมาเลย ทุกปีในวันเกิดของคาเอล อารยาจะซื้อของขวัญให้เขาหนึ่งชิ้น เธอเลือกมันอย่างพิถีพิถัน คิดถึงสิ่งที่ลูกชายของเธอจะชอบ ของขวัญชิ้นแรกเป็นรถของเล่นสีแดงสดใส เธอวางมันไว้บนโต๊ะข้างเตียงของคาเอล และรอคอยให้เขากลับมาเปิดมัน ปีแล้วปีเล่า ของขวัญก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กล่องของขวัญกองสูงขึ้นเรื่อยๆ ในห้องนั่งเล่นของเธอ แต่คาเอลก็ยังไม่กลับมา อารยาจะนั่งอยู่ท่ามกลางกองของขวัญเหล่านั้น เธอมองดูพวกมันและจินตนาการว่าคาเอลจะมีความสุขแค่ไหน เมื่อเขาได้เปิดมันทั้งหมด บางครั้ง เธอจะคิดว่าได้ยินเสียงหัวเราะของเขา เสียงหัวเราะที่ก้องกังวานไปทั่วห้อง เมื่อเขาแกะกระดาษห่อของขวัญออกอย่างตื่นเต้น เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า กล่องของขวัญเริ่มมีฝุ่นเกาะ แต่ความรักของอารยาต่อลูกชายของเธอก็ไม่เคยลดน้อยลง วันหนึ่ง อารยาไม่ได้นั่งอยู่บนโซฟาอีกต่อไป มีเพียงกองของขวัญที่ยังคงอยู่เป็นพยานถึงความรักที่ไม่เคยจางหาย กล่องของขวัญเหล่านั้นยังคงอยู่ที่นั่น รอคอย รอคอยการกลับมาของคาเอล และความรักของแม่ที่ยังคงอยู่ในทุกกล่อง แม้จะไม่มีใครมาเปิดมัน แต่เรื่องราวของความรักของแม่ก็ยังคงอยู่ในนั้นตลอดไป
ฝากกดติดตามช่องตูนเตือนใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ